นี่มีต้นกระดาษเลย เอาไหม คึกคักเลย
เดี๋ยวมันยังมีเดี๋ยวนี่มันนี่มันทั้งตะกร้า
โอ้
ค่าตะกร้าอีก
นี่นะครับ สะพานเหล็กสะพานชักนะครับผม นี่ครับ อ่า อันนี้เรามาดูที่ตลาดปลากันนะครับ เยอะมากเลย ตรงนี้นะครับมีหอยหวาน นี่กันเชียงปู เท่าไหร่ นี้เราก็นะครับเสร็จสิ้นจากปูชักสะพานยกแล้วนะครับที่ใครมาชะอำอยากได้ปูม้าสดๆอาหารทะเลสดๆนะครับขึ้นจากเรือประมงนะครับเรือประมงขนาดเล็กเลยนะครับที่ออกหาปลาไปตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็เอามาส่งพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับแล้วก็ผมก็จะเห็นวิถีชีวิตของผู้คนเนาะที่พึ่งพาสายน้ำนะครับทรัพยากรธรรมชาตินะครับเอาสัตว์ทะเลขึ้นไปขายนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็น ลูกจ้างเนาะที่เป็นคนในพื้นที่นะครับที่มาแยกปูนะครับขายปูนะครับขายอาหารทะเลนะครับบางครั้งก็มีการนึ่งให้นะครับย่างให้ปิ้งให้แล้วแต่ว่าเราจะอยากจะได้ยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะว่ามันก็ทำให้ตลาดแห่งนี้ดูมีชีวิตชีวาและคึกคัก นี่นะครับคือวัดเนรัญชรานะครับผม นะครับลักษณะสำคัญก็คือก็จะเป็นพระปิดทวารทั้งเก้านะครับแล้วก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ นะครับแห่งพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสด็จจำพรรษาโปรดพุทธมารดานะครับเพื่อแสดงอภอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ นะครับตลอดไตรมาสสามเดือนนะครับอันนี้น่าสนใจว่าปิดมันเป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งนะครับว่าปิดหูซ้ายเพื่อไม่ให้ได้ยินได้ฟังสิ่งอัปมงคลปิดตาสองข้างให้ไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามแล้วก็ปิดปากเสียบ้างคือไม่กล่าววาจาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นนะครับเรื่องนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับต่อมานะครับวัดเนรัญชรานะครับ นี่ก็คือเป็นรูปปั้นนะครับของพระครูสุนทรธรรมวิโรจน์นะครับหรือหลวงปู่สงวนนะครับผมที่อยู่ในบริเวณวัดเดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึง เดี๋ยวเราจะพาไปตรงอุโบสถนะครับข้างๆนะครับ ด้านนี้ นี่ ไม่ต้องหรอกเดินไปได้ ตรงนี้นะครับ นี้เราจะไปดูมณฑปของพระครูสุนทรธรรมวิโรจน์นะครับผม
ที่สุดท้ายของเรา
สงวนชาคาโรนะครับ ยังครับ
หืม
ครับลองขึ้นมาข้างบนนะครับ นะครับภายในก็จะ มีรูปของนะครับหลวงพ่อสงวนชาคาโรนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับของวัดเนรัญชรารามนะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นพระพุทธบาทจำลองนะครับผม นี่ก็คือภายในอุโบสถหลังใหม่นะครับผม ซึ่งก็จะมีพระพุทธรูปนะครับอยู่ภายในบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็คือภายในพระอุโบสถนะครับก็เชื่อว่าพระอุโบสถนี้สร้างเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับสมัยพระมหาสวัย นะครับโมสโกเป็นเจ้าอาวาสนะครับโดยมีเจ้าคุณพิพากษาสัตยาธิปไตยนะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับแล้วก็ถ้าเดี๋ยวดูภายนอกเราจะเห็นว่าเป็นศิลปะแบบอินเดีย นะครับแล้วก็ ได้รับความอุปถัมภ์จากพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่น นะครับวิวิตวันปรีชานะครับผู้ตั้งชื่อวัดแล้วก็ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยานราธิปประพันธ์พงศ์นะครับ แย้มนนครแล้วก็พลเอกพระยาบดินทร์เดชานุชิตแย้มนนครนะครับเป็นคนที่มีส่วนร่วมครับครับที่บอกว่า เป็นศิลป์แบบอินเดียนะครับผม มันก็จะเป็นสิ่งที่กำลังสร้างนะครับ บูรณะนะครับผม ครับ ที่สำคัญก็บริเวณนี้มีถาดทองนะครับซึ่งก็เชื่อมโยงกับพุทธประวัตินะครับของนางสุชาดานะครับธิดาของคหบดีที่ได้นำถาดทองใส่ข้าวมธุปายาสหรือข้าวหุงด้วยน้ำนมนะครับ มาถวายพระพุทธเจ้านะครับผม อันนี้ก็เลยทางวัดก็จำลองสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับ